กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel บักโจนาสอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม IdentityV และตอนนี้เรามีเพื่อนร่วมโลกก็คือ คุณชิคเก้นกับมองเปรี้ยวขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับ
อ้าวไอ้ตา
ป้า
ไปครับพร้อมแล้วเราไปลุยกันในเกมกันเลยดีกว่าไป เป็นหูฟัง
ฝั่งพี่หรือเปล่า
มันเป็นหูฟังไร้สายใช่ไหมที่จริงไม่ต้อง
ถ้าฝั่งพี่แหละ
ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ
เพราะว่าเพราะว่าพี่ลิงกับไอ้พัดลม
อ่า
ไปเดี๋ยวต้น เราจะเล่นต้นเสาหน่อยพี่
นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมกันแล้วนะครับผม
อุ้ยเขามาหาพี่แล้วมาหาพี่แล้ว มาหาพี่แล้วเขามาหาพี่แล้ว ตายแล้วกู ตายแล้วโจตายแล้วเขาตามพี่แล้ว
อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวนะหาเครื่องปั่นไฟก่อน ฆาตกรตัวอะไร
เออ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  ปินโตผีเออเหมือนไอ้วะตัวอะไรวะ เปไม่ถูกอ่ะ เขาตัวเผาๆนะ
คุณดูเนาะ
ผู้หญิงผู้หญิง
คุณดูเนาะคุณดู
ไม่อยู่ฝั่งนี้เขาไม่อยู่ฝั่งนี้
อ้าวหมอเปรี้ยวโดนแล้วหมอเปรี้ยวโดนแล้ว
เขาตามพี่มาแล้วเขาตามพี่มาแล้วไวมากเลยเขา
หมอเปรี้ยวจะจับให้
มาแล้วคุณดูเนาะ
เดี๋ยวพี่
นี่ไงเครื่องปั่นไฟพอดีเลย
ตอนนี้เขาตามพี่อยู่ตอนนี้เขาตามพี่อยู่
เราได้ปั่นไฟพอดี
ตอนนี้เขาตามพี่อยู่ตอนนี้เขาตามพี่อยู่ เขาตามพี่อยู่ตอนเนี้ย
วิ่งเลยวิ่งเลย
เอามามามาเลยมาเลยมาเลยช่วยเจียยังช่วยเจียยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวขอรหัสก่อน
โอ้ยเขาตามมาใกล้ใกล้มาก โอ้โห ลงแล้วรอบนึง
เออจู๊ไปก่อนพี่ยายจู๊ไปก่อนจู๊บนไปก่อน
ลงแล้วลงแล้ว
ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้ อันนี้เราต้องได้กินไก่ดิ
โอเคโอเค
คนละเกมแล้ว
มีวิ่งมาก็ได้ไม่ไปก็มาวิ่งวิ่งมา
เอา
ช่วยให้
อุ้ย อุ้ยเขาหายตัวได้ว่ะ อุ้ยน่าจะได้แล้วแหละอุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เอาหมอเปรี้ยว
เอา
เกือบแล้ว
วิ่งมาวิ่งมาแบงวิ่งมาขออยู่นี่
ต้องฉีดยาแล้วแหละพี่เจ็บมากตอนนี้เขาตามพี่มาใกล้มากเลย
ตอนนี้ไง
อย่าเพิ่งเขียนเนี่ยมันต้องวิ่งมา
หลบให้ได้ก่อนได้ฉีด
เขาตามแบบใกล้มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวแบงวิ่งให้
โอ้โห
ไปช่วยแบงก่อน
มานี่เร็วๆเขาตามใกล้มากเลย
ไหนไหนแบง
อุ้ยเขาหายตัวได้ว่ะ โอ้โหพี่แสดงว่าพี่หนีเก่งแล้วเนี่ย พี่หนีขนาดเนี้ย
ไปปั่นไฟช่วยเพื่อนก่อนหมอเปรี้ยวขึ้นไปปั่นไฟก่อน
ตัวปังคนเดียว อุ้ยเขาตามใกล้มากเลยเว้ยเอาพี่คนเดียวซะด้วย
เออดีแล้ว
อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยเอาซะแล้ว
เลยว่ะ ส่งเวลาสองนาทีว่ะสุดยอดเลยว่ะ
โอ้โห โอเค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  ตอนนี้พี่เอาตัวรอดอยู่เอาตัวรอดอย่างรอดอยู่อย่างรอดอยู่ โอ้ใกล้มากเลยเว้ย
ส่งเวลาไว้พี่ชายส่งเวลาไว้สู้เขาสู้เขา
โอ้โห โอเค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 
โอ้ช่อยมากเลย
โอเค ตามพี่มาโอ้ยหันตัวได้ด้วยได้แล้ว โอเค ไปเดี๋ยวไอ้หนูมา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 โอ้โหเว้ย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 
ไม่ชอบเราทีนี้ไม่ชอบเราใกล้สุดเลย
<laughs>
เมื่อกี้ชอบสามทีเลย
โอ้มาตามพี่คนเดียวเนาะ โอ้เอาให้ได้ด้วยดู
เออเออ
ชอบแบงไง
โอ้ไม่ชอบพี่บังเหรอมาโอ้ยแตกแล้วมาใกล้ขนาดนี้อ่ะ
อยู่ไหนอ่ะของพี่อีกเครื่องหนึ่งอยู่ไหน
นี่ไง
โอ้โหคนที่วิ่งวิ่งหนีนี่ตาย
อ๋อ
ชีวิตใจสั้นหมดเลย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
พวกเองอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงวิ่งมาแล้วเนี่ย
อุ้ยประสบความสำเร็จการถอดการอะไรอ่ะ
แบง
มามา
การถ่วงเวลา
มันเก่งแล้ว ยังไม่รู้เลยแบงเก่ง
โอ้โห เขาตามพี่แบบโอ้โห
เออ
ไปแล้ว
ชอบดอกไม้ชอบดอกไม้
โอ้โห จะเอาพี่ขนาดนี้เลยเหรอเอาให้ได้เหรอเขาจะเอาให้ได้เหรอ
เฮ้ยเรียเสื้อเนี่ย
โอ้ยตามมาใกล้ขนาดนี้ โอ้ยมาซะมามา
อีกเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งของเปรี้ยวเดี๋ยวค่อยไปช่วยเสร็จแล้ว
โอ้ย
นี่ไง เจ้าไปไหน
นี่ไงมาปั่นช่วยเพื่อนนี่ไง
เขาตามใกล้มากนะไอ้หนูเขาตามพี่ใกล้มากนะไม่รู้ว่าพี่จะใช้ วิธี ใช้แบบ วิธีแบบหมดหมดหมดสมองแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว กำลังไป
โอ้
ไหนไหนแบงค์อยู่ไหน วันนี้นี่นี่ อยากก็ตามมากู
เดี๋ยวพี่ไปประตูให้ไปเลยไปเอาตัวนะ พาไปพาไปเดี๋ยวพี่ไปเปิดเปิดประตูให้อยู่ โอเคโอเค เปิดประตูแล้วเปิดประตูอยู่กำลังเปิดประตูอยู่
มาสิน้องมาสิ ไหนอยู่ประตูประตูไหนซ้ายและขวา
ประตูประตูซ้าย
มันก็ซ้ายเหมือนกันหรือเปล่าวะ
ประตูซ้ายนะ เอาพี่เปิดประตูได้แล้วประตูซ้ายนะ
อันนี้ไงมาแล้ว
ดูแผนที่ด้วยประตูซ้ายประตูซ้าย ประตูซ้ายนะประตูซ้ายนะ
มาสิจ้าพี่จ๋ามาสิจ้าพี่จ๋า
มาประตูซ้ายมาประตูซ้ายวิ่งวิ่ง วิ่ง จะได้เลยเดี๋ยวนะ
มันอยู่ไหน
โดนแล้วโดนแล้ว
สีขาว
โดนแล้วไอ้
ตามละเออ ยีเกือบ
มาดิ มาดิ
ประตูที่ ประตูที่เปิดไว้นะซ้ายนะ
เอาแสบตาแสบตาไปหนึ่งที เอาแสบตาสิจ๊ะ เอาแสบตา ดีอะไรจ๊ะโอ้ยฆาตกรไม่เก่งนี่หว่า นี่ไงแสบตาตาบอดไป
ต้องคุยอะไรอย่ามาช่วยหน่อยดิ
อยู่ไหนอะอีอยู่ไหน
หายยัง อ๋อหายแล้ว
มามาชุบกันต่อหน้าฆาตกรเลยเหรอ
เนี่ย วันตีกัน
เอาไปฉายแบตหมด
วันตี
เออ เอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ
อันนี้มานี่ ขอเอาไม้กระแทกหน้าทีนึง
สิจ้า
มานี่มานี่
มามาสิเจ็ด ฆาตกรไม่เก่งอ่ะฆาตกรตีมั่วตีมั่ว
เออเอาโดนเฉย
ตีมั่วตีมั่ว
ตามแล้วเขาตามเราไปแล้วนะเขาจู้จู้เขาตามจู้ไปแล้ว
กดโจโดนแน่ เอาใครล้มไม้ใส่วะ พี่ชายมันจะฆ่ากูเหรอ
เออเขาตามมาเขาตามมา ไอ้เปี้ยวมาเปี้ยวมาเปี้ยวมาเปี้ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเฮ็ดเดือนที่นู่น
เกิดแล้วเกิดจะโดนมาเปรี้ยวแล้ว เกือบแล้ว
มันมาหรือเปล่าวะมาอยู่ เอามา
โอ้โห หันตัวได้ด้วยนะ
ช่วยกูหน่อยไหนบ้าง
ฮะ
ช่วยกู
เอ้า โดนด้วยเหรอ
เอาแล้ววะ ผมโดนแล้ววะ
ตามแล้วนะจูเขาตามไปแล้วนะ ไป อยู่ไหนแล้วอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ มาเปรี้ยวตามมาอยู่นี่ เกือบแล้ว
เอาออกไม่ได้ไอ้มันผมออกไม่ได้ช่วยด้วย <laughs> บอกเปรี้ยวชุบตรงนี้เลยเหรอ
พี่โดงโดงพี่โดง
มันขังผมไว้ผมออกไม่ได้ เอาโดน
เอ๊ะดู
โดน
เอา
ปั่นประสาทฆาตกรอีกแล้ว
มันมาแล้วมาแล้วเนี่ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
กะลามาดึงกัน กะลามาดึงกันมาดึงหน่อย
เราไปช่วยไปช่วยนี่ ไปช่วยนี่
เอ๊ะต้องโอนนะแล้วอย่าไม่โอน
ช่วยกูแน่ช่วยกูแน่
มาเดี๋ยว
เด้อช่วยกูเด้อ
มาแล้วนะกลับมามาแล้ว กลับมา ยังไม่เจอใกล้แล้ว ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ช่วยกูเด้อ จะตายแล้ว
เดี๋ยวเขาไปซ้ายมือเขานับเขาเขาไปหาประตูแล้วไป เขาอยู่หน้าประตูเขาอยู่หน้าประตู
ช่วยกูช่วยกูเด้อ
เขาอยู่หน้าประตูไป เดี๋ยวพี่ดูพี่ดูเพจที่ให้ เขาอยู่ยังอยู่หน้าประตูยังอยู่หน้าประตู ยังอยู่หน้าประตูไป
มาแล้วหมอเปรี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อน
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจุกผมจะจุกมัน
เดี๋ยวมาผมจะมามานี่มานี่มานี่มาอยู่ฝั่งนี้มาฝั่งนี้
เอา โดนผมแล้วโดนผมแล้วหนึ่งที
ฝั่งนี้
มันโดนแล้วหนึ่งทีมันโดนแล้วไม้กระแทกหน้ามันหนึ่งทีแล้ว ไม้หมดไม้หมดช่วยด้วยไม้หมดไม้หมด
ไหน
ไม้หมดแล้วช่วยด้วย
ไม่เห็นโจโจอยู่ไหน
นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ ยิงรอบต้นไม้อยู่เนี่ย
เอ๊ะของพี่หมูอ่ะของพี่ดูไม่ได้แล้วอ่ะ
มันมีกล่องเนี่ยเหรอด้านล่างดูดี
อ่ะเฮ้ยหมอบเจ้าอยู่นี่อยู่นี่หมอบเจ้ามานี่ไปไหน มานี่มานี่หมอบเจ้า เจ้าอยู่นี่เขามามาอยู่ฝั่งนี้ ของนั้นมาอยู่แถว
จีมหายแล้ว
มันมี
ไม้หมดจีมหายแล้วไม้หมดจีมหายแล้ว
มันมีกล่องอยู่เจ้าค่ะดี
อ่าโอ้ย เขาตามจูไปเหรอ
ใช่ใช่
เอ๊ะ
ปีด้วยเอส
คอปปี้ด้วยนะมันเข้าไม่ได้วะ
อะ เหี้ยตกใจหมด
เออ ดูแล้วดูแล้วเอาเปรี้ยวไปโล่ไปไปโล่ไปไปโล่ไปมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวพี่ช่วยมานี่
มันไม่หลุดอะดิ อะไรพี่อะไรพี่ อะไรพี่อะไรยายาย ยา
ช่วยไม่ได้วะ
มันเจอเจอมันเจอเจอเจอ
โดนแล้ว
อะไร เอ้า
เจอ จุ๊บไปตีคอเลยเจอ
ปล่อย ปล่อยมัน ออกเลยก็ได้นะออกเลยก็ได้ ออกเลยออกเลยผมตายแล้ววางรอบนี้ตายแล้ว ออกเลยออกเลย
เอาเปรี้ยวมานี่
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
เปรี้ยว
ยังไม่ตายยังไม่ตายนึกว่าตายแล้ว กะลามาดึงหน่อยเดี๋ยวบอกเปรี้ยวจะตายแล้วล่ะ
ไป เอานี่ประตูไหนประตูไหนมานี่มานี่ตามหมอเปรี้ยวมาตามหมอเปรี้ยวมา
ไอ้สัตว์นี่ก็ไล่แต่ผมแล้วเกิน
ช่วยกูช่วย แบงช่วยกู
มันไล่แต่
แบงช่วยกู
กะลาบล็อกข้างในพี่ใหญ่ body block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  บล็อกประตูไหนประตูไหนประตูไหน
แบงช่วยกูเนี่ย
ประตูซ้ายประตูซ้ายประตูซ้าย
นี่ไงล่ะผมได้สามดาวแล้วมันโดน
ประตูซ้าย
มันโดนทับหน้าไปสามรอบแล้ว ไม่เอาแล้ว ออกแล้วนะ ออกได้แล้วออกได้แล้วนะผมบอกได้แล้วนะออกเลยป่ะออกเลยป่ะ
ซ้ายแล้วขวา
เย่ออก
โอซ้ายนะโอซ้ายนะ
ออกมาออกมา เอาเบี้ยออกได้ไหม
ได้
โอเค ออกได้หมดว่ะ
ช่วยอีกคนหนึ่งมีนะ
เพื่อนเนี่ยคนนึงออกนานแล้ว เอากะลาโดนเนี่ย กะลาโดนเนี่ย
ลาวิ่งเลยลาวิ่งเลย
โหลมานี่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 
เข้าประตูเลยละ
โอเค โอเคครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันกับคลิปใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน เงียบกริบเลยบอกบ๊ายบายทุกคนไม่เฮ้
บายบายทุกคนครับผม
ไม่ทันแล้ว